สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับนี่วันนี้จะมารีวิวเป็นบาร์เสริมนะครับเป็นบาร์จับหูกระจกทุกคนเออเป็นบาร์ยาวแบบนี้นะครับเป็นบาร์สำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่ร้านมีหลายสีนะที่ร้านที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับก็มีหลายสีแล้วก็คือทรงของหัวมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะมีหูจับจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวทุกคนดูพร้อมกันนะปึ๊บนี่ออกมาแล้วนะครับในกล่องไม่มีอะไรแล้วอ่าก็เป็นแบบนี้ปึ๊บออกมานะครับอ่ามีหกเหลี่ยมมาให้นะครับนี่ตัวหูเขาจะเป็นแบบนี้นะครับปึ๊บอ่าเป็นเหล็กหนาแข็งแรงดีนะครับเป็นเหล็กแข็งแรงดีตัวของข้างนี้อ๋อมันต้องขันออกมานะถึงจะได้ความยาวนะครับเดี๋ยวเรามาลองวัดดูก่อนว่าสั้นสุดตอนนี้เท่าไหร่น่าจะเขาบอกว่าสั้นสุดน่าจะยี่สิบเจ็ดเซนนะครับสั้นสุดเนี่ยยี่สิบเจ็ดเซนนะครับวัดดูเลยทุกคนอ่าสั้นสุดยี่สิบเจ็ดเซนพอดีนะครับสั้นสุดยี่สิบเจ็ดเซนเดี๋ยวลองขันออกมาดูหน่อยนะปึ๊บอ๋อขันออกมานะครับต้องขันล็อกปลดล็อกตัวนี้ด้วยเขามีไขอ๋อมีหกเหลี่ยมมันเล็กมาให้อยู่ตัวนี้เอาไว้เสียบขายกับตัวนี้ได้นะครับเราต้องปลดล็อกที่ตัวนี้ก่อนอ่าเวลาจะขยายออกมานะครับจะมีหกเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้สองอันนะเขาจะมีเป็นหกเหลี่ยมไซส์เล็กมาให้ด้วยนะครับขันออกมาก่อนนะครับลองดูอ่าคลายให้หลวมนิดหน่อยพอนะครับนี่คลายนิดเดียวมันจะเลื่อนออกมาได้เลยปึ๊บนี่ยืดออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ออกมาสุดจนหลุดออกมาแบบนี้เลยนะทุกคนเวลาดึงระวังนะครับเราก็ใส่เข้าไปได้อ๋อใส่ไปมันก็จะล็อกอยู่นะมันไม่ไม่ได้มีตัวตัวล็อกอะไรไว้เลยนะทุกคนมันก็จะล็อกอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็เอามาเทียบดูว่าประมาณนี้แล้วก็ลองใส่เข้าไปดูแล้วก็ล็อกเอาไว้มันได้สูงสุดนะครับยาวสุดได้สี่สิบเจ็ดเซนนะเดี๋ยวลองดูก่อนนะทำสองฝั่งให้ดูก่อนนะครับอ่าล็อกให้แน่นประมาณหนึ่ง ปึ๊บ นี่นี่ยาวสุดนี่ยาวสุดแล้วนะครับยาวสุดตัวนี้นี่ยังได้สี่สิบสี่อยู่เลยทุกคนสี่สิบสามนะครับมันต้องยาวออกไปอีกเหรอแต่ว่าล็อกได้แค่ข้อล็อกได้ข้อสุดท้ายนะครับเราก็ล็อกข้อสุดท้ายเอาเนี่ยล็อกล็อกข้อสุดท้ายตรงนี้นะครับปึ๊บ อ่าล็อกข้อเดียวพอนะครับแต่ถือว่าก็ไม่น่าจะใช้ถึงขนาดนั้นหรอกมั้งนะครับมันไม่รู้ไม่รู้รถรถใครขนาดเท่าไหร่นะแต่ผมว่าจะเอาไปใส่เอามาลองใส่กับตัวคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ของผมดูนะครับอ่าลองดูประมาณนี้อ่าได้อยู่นะครับประมาณสี่สิบเจ็ดเซนพอดีเป๊ะเลยนะครับได้สี่สิบเจ็ดเซนพอดีเป๊ะเลยทุกคนนี่นะครับได้สี่สิบเจ็ดเซนพอดีเป๊ะเลยนะครับแต่ว่าล็อกได้ข้อสุดท้ายตรงนี้นะตัวนี้ไม่ได้ล็อกนะมาล็อกแค่ข้อสุดท้ายตรงนี้พอดีนะครับก็ได้อย่างแต่ว่าผมไปวัดตัวคลิกของผมมันยาวอยู่แค่ตรงที่เราต้องใช้ประมาณสี่สิบเซนเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวไปลองประกอบให้ดูทุกคนแล้วเวลาจะไปใส่กับหูนะก็แค่เอาน็อตตัวนี้ออกมาใช่ไหมครับนี่น็อตตัวนี้ออกแล้วก็เอาหูไปใส่อ่าใส่แบบนี้นะครับแต่ว่าก็ใส่ในปุ๊บเนี่ยมันก็จะโค้งเข้ามาข้างในนะครับเอาโค้งเข้ามาข้างในดีกว่านะสวยกว่าอ่าติดตั้งแบบนี้นะครับแล้วก็ไปใส่ตรงรูของตัวหูกระจกเขาปึ๊บอ่า นี่นะครับไปใส่ตรงหูที่ใส่กระจกซ้ายขวานะครับอ่าโอเคเดี๋ยวไปลอง test ดูไปลองติดตั้งกันดูทุกคน
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาใส่ตัวบาร์แบบยาวแบบนี้ให้ดูนะครับนี่เวลาใส่ก็ใส่วางหูแบบนี้ใช่ไหมตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่นะครับแบบที่ใส่กับหูกระจกแบบเดิมนะครับที่เป็นกระจกแบบเดิมก็คือก็คือมันจะเป็นกระจกแบบนี้นะครับซึ่งผมไม่ได้ใช้นานแล้วไปเก็บไว้หลังบ้านเนี่ยเก่าหมดเลยนะครับโดนตากแดดตากฝนอยู่นะครับเก่าหมดแล้วนี่เดี๋ยวจะเอามา test เป็นต้นแบบให้ดูเฉยๆนะครับเพราะปกติผมไปใช้เป็นกระจกไอ้ปลายแฮนด์นะครับนานแล้วเออตัวนี้ไปเก็บทิ้งไว้นานแล้วนะครับกูไปกูไปล้วงไปหาเก็บมาไปเก็บสร้างมานะครับเพื่อจะมาต่อให้ดูว่าความจริงมันอยู่แบบนี้ใช่ไหมถ้าเป็นนะครับระบบเดิมของเขาเนี่ยเราจะต้องใช้ตัวต่อแบบนี้นะครับจะเป็นหูไอตัวเดือยตัวแกนที่มันเอาไว้ใส่กับตัวจุดเดิมเขาเนี่ยถ้าคือเกลียวเนี่ยปกติเกลียวของเขานะถ้าเกลียวเดิมของเขานะจะเป็นเกลียวปกติก็คือเวลาหมุนหมุนไปทางขวาใช่ไหมครับมันก็จะแน่นจะเป็นตัวยาวมันจะเป็นตัวยาวด้านหนึ่งตัวสั้นด้านหนึ่งนะทุกคนอ่าตัวสั้นมันก็จะอยู่ด้านนี้มันจะลอยขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมไอตัวยาวตัวที่ยาวเนี่ยมันจะอยู่ด้านกับด้านตัวปั๊มเบรกนะครับเลยต้องใส่เข้าไปลงไปลึกแบบนี้เห็นไหมอ่าถ้าเกิดว่าตัวเกลียวธรรมดาของเขาอ่ะเดิมอ่ะตัวเกลียวเดิมว่ามันจะเป็นแบบเกลียวเกลียวปกติเกลียวขวาปกติไงแต่ว่าพอเราลงไปแล้วปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงรูที่ใส่กระจกเขานะครับรูที่ใส่กระจกนะจะเป็นเกลียวซ้ายนะทุกคนมันจะเป็นเกลียวซ้ายคือต้องหมุนไปทางซ้ายมันถึงจะแน่นเข้าไปนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใส่เข้าไปปกติเนี่ยโดยที่ไม่ได้ใช้ตัวต่ออ่ะเวลาเราใส่บาร์เข้าไปนะมันจะมาติดกับตรงข้างหน้ากากตรงนี้นะครับตัวนี้เป็น Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับเป็น Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ เราวางแบบนี้ใช่ไหมหันโค้งเข้าไปด้านในนะครับดูตัวขาก็เห็นไหมขาเขาเนี่ยด้านนี้จะเป็นแบนเรียบใช่ไหมแล้วด้านนี้เขาจะเว้าสำหรับเว้าสำหรับน็อตเออมันจะเว้าลงไปนะเพื่อที่จะให้น็อตตัวนี้มันจมเข้าไปในนี้พอดีนะครับเวลาใส่เพราะนั้นเวลาใส่ต้องหันด้านให้ถูกนะหันด้านที่เป็นด้านเว้าเนี่ยออกด้านนอกนะครับเพื่อที่จะใส่แบบนี้ใช่ไหมอ่ามันจะใส่แบบนี้นะครับเนี่ยเราน็อตใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งเนี่ยแบบนี้ไงใส่น็อตเข้าไปแบบนี้ใช่ไหมปึ๊บเนี่ยแล้วน็อตมันจะจมเข้าไปพอดีนะครับแล้วก็ค่อยมาใส่กับตัวตัวบาร์นะครับผมใส่เข้าไปในตัวบาร์แบบนี้เห็นไหมนี่นะครับเพราะนั้นเวลาใส่เข้าไปนะครับสมมติเราจะชอบแบบเอาด้านโค้งเนี่ยหันเข้าตัวเห็นไหมก็คือโค้งโค้งเข้าหาตัวคนใช่ไหมครับโค้งเข้ามาที่ตัวเรานะเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่กับตัวหูเขาธรรมดานะครับมันจะติดไอตัวคานเนี้ยทุกคนตัวคานจะไปติดชนกับไอ้นี้นะครับมันจะวางไม่ได้มันจะติดชนดันกับนี้พอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นอาจต้องมีการหนุนหน่อยนะทุกคนถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซื้อตัวต่อคือจริงๆมันก็มีตัวต่อขายนะตัวต่อยกให้มันสูงขึ้นอ่ะแต่ผมไม่ได้สั่งมานะครับถ้าใครถ้าใครไม่ได้สั่งใช้แบบผมก็ได้นะมีใช้น็อตเพิ่มนิดหน่อยนะครับอันนี้ที่ผมจะติดให้ดูสองแบบนะก็คือติดแบบนี้แบบที่ติดกับกระจกเดิมเขานะครับซึ่งก็จะใช้ตัวต่อของของเดิมเขาใช่ไหมกับแบบที่สองนะผมจะไม่ไม่ไม่ใช้ตัวต่อของเขานะครับไม่ใช้กระจกเดิมผมก็จะใช้เป็นกระจกปลายแฮนด์ของผมเดิมนั่นแหละนะครับแต่ว่าก็ติดคานไปเลยนะครับใช้น็อตเบอร์สิบสี่เสริมเข้าไปเฉยๆนะครับอ่ะตำแหน่งตัวนี้นะผมจะต้องเสริมนิดนึงนะถ้าเกิดถ้าเกิดไม่เสริมตัวนี้มันจะติดทุกคนมันจะติดตัวตัวบาร์จะไปติดกับตัวหน้ากากตรงนี้นะครับเพราะนั้นเสริมหน่อยก็ใช้นี่เนี่ยใช้น็อตเป็นน็อตเบอร์สิบสี่นะแล้วก็ต้องเป็นเกลียวเดียวกันด้วยนะครับถ้าใครมีน็อตก็ใช้สบายเลยนะครับถ้าเกิดว่าใคร ไม่มีก็หาซื้อร้านอุปกรณ์ก่อสร้างใกล้บ้านน่ะนะครับน่าจะมีเอาตัวเอาเอาเกลียวตัวนี้ไปเทียบนะครับมันก็จะเสริมขึ้นมาให้มันสูงหน่อยหรือว่าใช้เป็นแหวนก็ถ้าเกิดแหวนมันจะใหญ่ไปมันจะลงมันจะลงรูนี้ไม่ได้นะครับถ้าเป็นน็อตมันก็จะลงเข้าไปได้พอดีเนี่ยเสริมแค่นี้เองนะครับมันก็จะเหลือเกลียวอยู่ประมาณครึ่งเซนประมาณห้ามิลนะครับก็ใส่เข้าไปได้เลยปึ๊บใช่ไหมฝั่งนี้ก็เสริมเหมือนกันนะฝั่งตัวสั้นนี้ก็เสริมเหมือนกันนะครับเสริมน็อตตัวหนึ่งขันเข้าไปอ่ะทีนี้เอาขาตั้งเอาขามันมาอ่าอันนี้เป็นกระจกฝั่งนี้นะว่าเราใส่นะครับใส่กระจกเราก็อันนี้เราเอาโค้งโค้งเข้าไปหาตัวนะใครมีแหวนลองแหวนอีกชั้นหนึ่งนะครับแหวนรองด้านล่างแบบนี้เนี่ยแหวนรองด้านล่างหาแหวนแหวนที่ใส่น็อตเบอร์ใหญ่เบอร์สิบสี่อีกชั้นหนึ่งนะครับอ่านี่นะครับแล้วก็หมุนเข้าไปสังเกตว่ามันจะต้องหมุนไปทางด้านซ้ายนะถ้าเกิดใครใช้อยู่แล้วก็ก็ไม่แปลกอะไรนะครับแต่ว่าบางคนไม่รู้จริงๆว่าเออว่าว่าด้านบนมันเป็นเกลียวซ้ายนะครับเราก็หมุนไปเลยระวังตัวล่างมันจะคลายตามออกมานะเอามือจับไว้นิดนึงนะครับหาประแจเตรียมไว้เบอร์สิบสี่นะครับหมุนเข้าไปอันดับแรกเราหมุนตัวล่างให้ให้ล็อกให้แน่นก่อนหมุนตัวล่างล็อกให้แน่นนะครับปึ๊บอ่าพอหมุนตัวล่างล็อกล็อกแน่นแล้วเราก็มาหมุนตัวบนนะครับเอาจับจับตัวล่างไว้หน่อยนึงหมุนตัวบนเข้าไปอ่ามันจะเอาแค่เกือบแน่นถ้าเกิดสุดตรงเนี้ยมันจะได้แค่นี้นะอย่าไปฝืนมันนะเดี๋ยวหักนะครับเอาแค่นี้พอเนี่ยแค่นี้พอให้ล็อกให้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาขันน็อตที่ที่อยู่กับตัวตัวกระจกอ่ะเออขันให้มันให้มันให้มันไหลลงมาล็อกที่ตัวหูมันนะครับขันตัวนี้เข้าไปมันก็จะล็อกให้แน่นแล้วอ่าเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็หมุนหมุนคืนมาได้หน่อยนึงนะครับนี่ได้แล้วอ่าเล็งไว้นะครับฝั่งนี้ใส่แหวนใส่แหวนไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็ใส่หูใส่กระจกเข้าไปหมุนไปทางซ้ายนะครับมันเป็นเกลียวซ้ายข้างบนเนี้ยไขข้างล่างให้แน่นก่อนข้างล่างเป็นเกลียวขวาปกตินะครับเราก็หมุนเนี่ยพอเราหมุนถ้าเกิดเราหมุนไปสุดปุ๊บเนี่ยมันจะถอนข้างล่างมันจะมันจะถอดน็อตข้างล่างออกมาด้วยนะครับเพราะนั้นเอาแค่เนี่ยถ้าเกิดหมุนไปสุดด้านนี้มันจะสุดแล้วเนี่ยมันแล้วมันจะไปถอนด้านล่างออกเห็นไหมเพราะนั้นเราต้องไขด้านล่างให้แน่นก่อนปุ๊บแล้วก็ไอ้ส่วนกระจกตัวนี้นะครับถ้ามันไปสุดที่ตรงนี้นะเราก็เอากลับมาอ่าแล้วก็หมุนอันนี้มาให้มันตรงกับนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ขันน็อตด้านบนเหมือนเดิมอ่าขันน็อตด้านบนเหมือนเดิมมันเป็นเกลียวซ้ายนะก็หมุนเกลียวหมุนไปทางซ้ายนะนี่ให้มันไหลลงมานะครับนี่หมุนน็อตตัวนี้ไปมันก็จะล็อกอันนี้ให้อยู่โดยที่ปรับกระจกไว้ตามตำแหน่งที่เราต้องการนะแล้วก็หมุนตัวนี้ล็อกเข้าไปเลยนะครับนี่แค่นี้ประมาณนี้ไม่ต้องแน่นมากเดี๋ยวเราต้องเราต้องเดี๋ยวเราอาจจะต้องมาปรับอีกหน่อยนึงตอนใส่คานนี่เนี่ยประมาณนี้นะครับอ่าทีนี้มาลองเตรียมมาเตรียมใส่คานกันได้แล้วนะครับคลายตรงนี้ออกสักนิดนึงนะครับให้มันพอดึงตัวแกนออกมาได้อ่าแล้วก็ใส่ยึดไปเลยก็ได้นะครับใส่ยึดเอาไว้ก่อน อ่าแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็มาคลายด้านนี้ซะหน่อยเพื่อที่จะเอาน็อตตัวนี้ออกอ่าแล้วก็ขันเอาน็อตตัวนี้ออกนะครับอ่ายืดออกมาปรับให้มันเท่ากันนะสองฝั่งนะครับแล้วก็ติดน็อตตัวนี้อ่าลองปรับดูให้มันเท่ากันนะครับไอตัวน็อตด้านนี้จะไว้ด้านหน้าหรือด้านในก็ได้แล้วแต่ชอบนะนะเนี่ยตอนนี้ไม่ชนแล้วนะครับมันจะมีแกลบอยู่พอดีเลยทุกคนไม่ไม่ไม่ชนกับตัวหน้ากากแล้วนะครับระยะนี้กำลังดีนะครับขันด้านนี้ให้แน่นเลยก็ได้ อ่าแล้วเราก็มายึดด้านนี้อีกทีหนึ่งนะครับอ่ามาล็อกที่ตัวนี้ซะหน่อยนี่แค่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับสวยกำลังดีนะครับไม่ได้ใช้ตัวต่อเพิ่มเลยนะครับก็ใช้ไอตัวใช้น็อตแหวนเบอร์สิบสี่นะเกลียวเท่ากันนะครับแค่ตัวเดียวแล้วก็อาจจะมีแหวนเล็กๆแบบนี้อีกสักอีกสักอันหนึ่งนะครับมาลองทางด้านล่างก่อนที่จะใส่ตัวตัวขาเขานะครับผมเนี่ยก็จะใส่กับตัวกระจกเดิมได้แล้วนะครับเนี่ยได้แล้วนะครับหรือว่าใครที่ไม่ได้ใช้กระจกแบบนี้แต่ว่าติดตั้งกระจกในตำแหน่งเนี้ยที่เป็นกระจกแบบกระจกแต่งสวยๆหน่อยนะครับเป็นที่เป็นแบนๆเรียวๆผมเห็นผมเห็นหลายคนใส่แล้วนะเออมามาติดที่ตำแหน่งเนี้ยก็สามารถที่จะวางบาร์แบบนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ไม่ชนกับตัวอ่าตัวหน้ากากตรงนี้ด้วยนะครับใช้ได้นะครับอ่าเดี๋ยวต่อไปผมจะไปติดอีกแบบหนึ่งที่ไม่ได้ใช้กระจกอันนี้เพราะว่าผมใช้กระจกปลายแฮนด์อยู่นะครับผมเดี๋ยวถอดอันนี้ออกแล้วเดี๋ยวจะใส่อีกอันแต่ว่ามันแค่ต้องใช้น็อตเฉยๆนะไม่ได้ใช้ตัวต่อเพิ่มนะแต่ว่าใช้เป็นน็อตเอานะครับเพราะว่าบ้านผมมีน็อตอยู่แล้วนะครับอ่าทุกคนเดี๋ยวต่อไปจะมาติดบาร์ตัวนี้นะครับติดแบบไม่ใช้กระจกเดิมนะครับติดแบบไม่ใช้ตัวรองของเขาอ่ะตัวรองหูกระจกกับเพราะว่ามันเป็นเกลียวซ้ายใช่ไหมตัวนี้นะครับแต่ว่าผมจะใช้แค่น็อตน็อตเบอร์สิบสี่ตัวนี้นะอ่ะตัวนี้เป็นน็อตเบอร์สิบสี่ไซส์ยาวสองนิ้วนะครับทุกคนเป็นไซส์ยาวสองนิ้วนะครับเวลาที่จะไปซื้อน็อตตัวนี้นะให้เอาไอเนี้ยไปเทียบด้วยเพราะว่ามันต้องเทียบเกลียวตรงนี้กันนะครับให้มันเป็นเกลียวขนาดเท่ากันแล้วก็น็อตแหวนตัวนี้ใส่ถ้าเกิดว่าน็อตตัวนี้ใส่ด้วยกันได้เนี่ยเออมันก็จะเป็นเกลียวเดียวกันมันก็จะใส่เข้าไปที่รูรูน็อตเก่าได้นะครับผมเอาตัวนี้ไปเทียบก็ไม่ต้องไปซื้อเกลียวซ้ายอะไรไปซื้อเป็นเกลียวน็อตปกติเอานะครับผมต้องใช้แหวนสองตัวนะที่ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับใช้แหวนใช้น็อตแหวนแบบนี้สองตัวนะครับฝั่งที่เป็นด้านลึกแบบนี้นะอ่าใส่หูนะครับหันโค้งเข้าหาตัวใช่ไหมก็เป็นลักษณะนี้อ่าโอเคฝั่งด้านลึกนะครับก็จะเป็นฝั่งนี้ฝั่งด้านลึกก็จะเป็นฝั่งนี้นะผมก็เอานะครับเราใส่ตัวขามันเข้าขายึดเข้าไปก่อนนะแล้วก็ใส่น็อตแหวนเข้าไปตัวหนึ่งนะครับจากนั้นน็อตแหวนตัวที่สองนะใส่เข้าไปนะครับให้เข้าไปสักแค่ประมาณให้เหลือให้เหลือเกลียวไว้สักประมาณห้ามิลนะทุกคนประมาณห้ามิลนะครับเราก็ขันเข้าไปเลยนี่เราก็คือขันเราก็หมุนด้านขวาปกติเข้าไปได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะไปสุดตรงที่ตำแหน่งของที่เราใส่น็อตตัวล่างเอาไว้เนี่ยสุดแล้วนะครับน็อตพอน็อตตัวล่างมันจะล็อกเอาไว้อยู่นี้อันนี้ขันกดเข้าไปนิดนึงด้านบนนี้นะครับอันนี้เสร็จแล้วอีกด้านหนึ่งอ่ะอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะแต่ว่าด้านด้านที่มันสูงด้านนี้นะครับเราขาดสามารถที่จะขันน็อตตัวนี้ลงไปให้สุดได้เลยทุกคนใส่หูเข้าไปด้านนี้ก่อนใส่น็อตเข้าไปตัวหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาไปล็อกทางด้านล่างมันนี้เราก็ไขเข้าไปได้เลยนะครับแต่ตัวนี้เราต้องไขให้สุดเลยนะให้สุดเกลียวมันเลยนะครับนี่น่าจะสุดแล้วนะครับทุกคนอ่าสุดแล้วนะครับพอสุดเสร็จปุ๊บเราก็เอาตัวล่างลงไปล็อกเสร็จแล้วก็ ล็อกทางด้านบนนี้นะครับ ขยับให้ตรงรูให้ตรงตำแหน่งนี้นะหมุนมานะครับแล้วก็เราก็ล็อกได้เลยนะครับเอาบาร์มาใส่ได้แล้วนะครับแค่นี้เองนี่เอาบาร์มาใส่ได้แล้วนะครับนี่เสร็จแล้วนะครับตรงนี้ไม่ชนกับไม่ชนกับตัวหน้ากากด้วยนะนะครับถ้าตำแหน่งสูงระดับนี้จะพอดีเลยนะครับอ่าขายให้แน่นเลยก็ได้นะครับเพราะว่าพอมันยึดกันเสร็จหมดแล้วแล้วผมพอพอมันยึดทุกทุกจุดหมดแล้วเนี่ยมันจะแน่นมากเลยนะครับอ่าทางด้านนี้นะเช็คดูอีกทีนึงใครยังไม่ได้ขันนะครับแน่เสร็จแล้วแค่นี้เองนะครับใช้น็อตเบอร์สิบสี่นะยาวขนาดสองนิ้วนะครับมันจะใส่ตำแหน่งได้พอดีเลยแล้วก็ไม่ติดกับไอ้นี้ด้วยทุกคนหันโค้งเข้าตัวเนี่ยไม่ติดกับหน้ากากด้วยนะครับความสูงพอดีเป๊ะเลยนะครับตรงนี้เราก็เอา ที่ยึดโทรศัพท์มาใส่ได้เลยนะครับนี่แข็งแรงดีประมาณนี้นะคืออันเนี้ยเหตุการณ์คือการใช้น็อตแบบเนี้ยคือบางคนถ้าเกิดว่าซื้อตัวต่อมาแล้วมันก็เอามาใช้ได้แหละถ้าเกิดใครอยากจะใช้ตัวต่อนะแต่เกิดว่าใครไม่อยากใช้ตัวต่อนะครับไม่ได้ซื้อตัวต่อระดับความสูงขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ซื้อตัวเพิ่มความสูงเนี่ยก็ใช้แบบนี้ได้ครับอันนี้คือมา ดี ไอ วาย ให้ดูนะว่ามันไม่ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเพิ่มนะครับใครมีน็อตอยู่แล้วนะครับหรือว่าไปซื้อน็อตมีร้านมีร้านขายน็อตใกล้ๆบ้านน่ะซื้อมาได้เลยนะครับอย่าลืมว่าต้องเอาไอ้ตัวตัวต่อของเขานะไปเทียบตัวต่อของเขาเนี่ยเอาไปเทียบนะครับเพื่อจะได้น็อตที่เป็นเกลียวเดียวกันนะครับอันนี้คือผม ดี ไอ วาย เอานะก็ได้ประมาณแบบนี้นะครับเนี่ยแล้วก็เอาเดี๋ยวผมจะเอาขายึดขาจับโทรศัพท์เนี่ยมาติดให้ดูนะครับอันนี้ก็คือมา test ให้ดูว่าสามารถที่จะทำได้โดยที่ไม่ติดไม่ติดตัวเฟรมหน้ากากด้วยนะครับผมอ่านี่นะครับพอเอาตัว ที่จับโทรศัพท์มาใส่แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับฝั่งนี้เราจะหายึดเอาอะไรมาจับติดก็แล้วแต่นะมันก็บางคนเห็นมีแบบอะไรยึดติดเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วแต่เลยนะครับก็ขายึดตรงตรงนี้น่าจะติดนะอาจจะติดได้แถวนี้นิดๆหน่อยๆนะครับก็ลองดูแล้วกันนะอันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับติดตั้งในกรณีที่ไม่ได้ใช้บาร์เสริมเพิ่มนะแล้วก็ไม่ได้ใส่เข้าไปกับตัวหูกระจกเดิมนะครับก็คือใช้ไม่ได้ใช้กระจกแบบเดิมอ่ะเออผมไปใช้กระจกปลายแฮนด์นะครับสำหรับคนที่ใช้กระจกตำแหน่งตรงเนี้ยก็น่าจะง่ายกว่านี้หน่อยนึงอันนี้ก็อันนี้ก็ง่ายเหมือนกันแหละง่ายคนละแบบนะนะครับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นมันไม่ต้องไปหาน็อตที่เป็นเกลียวซ้ายอ่ะเออเพราะหูกระจกมันจะเป็นเกลียวซ้ายไงใช่ไหมครับนี่ก็ไม่ต้องใช้ที่เสริมของเขาด้วยใช้แค่น็อตเบอร์สิบสี่แต่ว่าเกลียวต้องไปเทียบเอาหน่อยนะขนาดสองนิ้วนะครับใช้น็อตแหวนสองตัวใส่เข้าไปเพื่อล็อกตำแหน่งดันให้มันสูงขึ้นให้มันพ้นตัวหน้ากากตรงนี้ขึ้นมานะครับให้ตัวตำแหน่งของตัวหูขาจับตรงนี้มันโค้งเข้าหาตัวมันจะสวยดีนะครับผมประมาณนี้นะครับไม่แพงดีอ่ะเอออันประมาณร้อยเท่านั้นเองประมาณร้อยหน่อยเท่านั้นเองนะครับเออผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะทุกคนบาร์นะครับตัวนี้ใส่กับอ่าคลิกนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับผมประมาณนี้นะความยาวได้ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะวัดขนาดความยาวตรงนี้ให้ดูนะว่ายาวเท่าไหร่อ่าคือตัวนี้นะขนาดจากรูน็อตถึงรูน็อตนะทุกคนเนี่ยประมาณประมาณสี่สิบเซนเนี่ยประมาณสี่สิบเซนนะครับตรงนี้ประมาณสี่สิบเซนเพราะนั้นบาร์ตัวนี้มันใส่ได้สบายๆเลยยาวกว่านี้อีกหน่อยก็ใส่ได้นะบาร์ตัวนี้นะครับตัวนี้ตรงรูน็อตเนี่ยประมาณสี่สิบเซนนะครับพอผมซื้อมานะได้มาอันประมาณร้อยเดียวนะครับอันประมาณร้อยเดียวนะครับบางซื้อเห็นบางช่วงบางทีก็ราคาก็ลงมาไม่ถึงร้อยก็มีนะนะครับผมอ่าเนี่ยกล่องอันนี้คือกล่องเขานะครับผมอ่าประมาณนี้นะใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะทุกคนขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ